ท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวาวรทั้ง7ดเบาหวานจะลดปดพืนจะหายไปครวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเดงสมองจะเล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบกโบกสะบัดแขนโบกซ้ายโบกขวาโบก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 โโบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับจ่ารี เบดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบ็ดบ็ดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 บ็ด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 บดเบ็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 ดลบ็ดบ็ดบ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  ้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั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 ่นปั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 ่นลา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  ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่นี่สิบท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็น